สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้แม่บัวมีเรื่องตื่นเต้นค่ะเพิ่งปิดร้านแล้วก็หนีหนีจากร้านนะคะลูกค้าทุกท่านโปรดทราบด้วยนะคะวันนี้แม่บัวไม่ได้อยู่ที่ร้านนะคะ แม่บัวมาหาลูกสาวค่ะแอบลูกค้าหนีมาเลยนะ บรรยากาศพี่น้องค่ะบรรยากาศที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งอ่ะเขามาเบิ่งภาพยนตร์นะคะเด้อคายอ้อของเรา มาเบิ่งคายอ้อ มาดูภาพยนตร์ค่ะมาเบิ่งอีหลา อ่า ดีใจมาทันค่ะปิดร้านบ่รับลูกค้าเลย <laughs> กลัวมาไม่ทัน
หยุดพอดีเบิ่งดูโอ้ยเจ้าหยุดก็ดีแล้วฟ้าข่อยไปเบิ่งหนัง
จ้าเบิ่งไล่พอดีค่ะแต่หนังม่วนมากค่ะผู้นี่เล่นดีแฮงนี่ พี่แหวว เล่นเล่นแล้วจนมาเป็นตะลิโตนเพิ่น บ่บ่บ่สปอยเด้อไปเบิ่งเอา เอาแม่เอาบ่ บ่ถ่ายละบ่เดี๋ยวพาลูกสาวก่อน ลูกสาวยังไม่มายังไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกสาว น่ารักน่าฮักหลายค่ะจ้าอ้อมแอมพุ่นพี่หมอนก็ยังสวยเลย จ้าพี่หมอนก็สวย อีหลาให้แม่แม่จับมือน้ำแน่ อันแม่อันหนีลูกค้ามาเด้
พี่หมอน แม่นี้ลูกค้ามาเด้อว่าซั่น
หนีลูกค้าปิดร้านหนีลูกค้ามาบางนั้น แม่อันแม่ว่าสิมาบ่ายสองคือสิบ่ทันดอกว่าซั่นบัดที่นี่ อันได้ยินพ่อโจว่าอยู่ฮอดอันบ่ายสองบ่ายสามว่าซั่นแม่ก็ เว้าเอาประตูร้านลง <laughs> โอ้ยมื้ออยู่บางกะปิ บ่ฮอดว่าได้เว้ากันเนาะมันคนหลายหลาย
ค่ะแม่คนหลาย
คนหลายอีหลากะแม่ก็บ่กล้าขอถ่ายรูปเด้เห็นอีหลาเมื่อยเห็นไหมตอนออกจากโรงหนังเห็นคือสิวิ่งอีหมอนว่าสิวิ่งว่าซั่นวิ่งไฟ <laughs> แม่ก็เลยว่าอั่น มื้อนี้ละแม่สิมาหา เดี๋ยวอันพาให้ลูกสาวมาจังสิลูกสาวถ่ายรูปให้เนาะ ฮะถ่ายแล้วบ่มื้อเจ้าถ่ายแล้วบ่
จะไปถ่ายจบเลย
อ่า
เจ้าอยู่หมู่บ้านไหน
อยู่ยโสค่ะอันอันอันเปิดร้านอยู่ข้างแฟชั่นไอ้อยู่ แปดเก้าค่ะ เปิดร้านอยู่แปดเก้า
ก็พวกผมเนี่ยไปถ่ายหนังไง
อันบ่อืมมีแต่ผู้จบจบเลยเพิ่นตัวจริงเพิ่นมีแต่ผู้เป็นตาฮักพี่ตุ้มตามโอ้ยพี่ ยูทูบ ก็มาค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยพี่ตุ้มตามผู้น้อยๆนึงเนาะอืม
ตอนนี้อยู่อีสาน
ลูกสาวไปไหนหนอ <laughs> นี่มื้อนี้เฮามามื้อนี้คุ้มคักเด้อค่ะ มื้ออันไปอัน ไปเดอะมอลล์นั่นฮอดบ่ได้ถ่ายใกล้จั่งซี้เด้อ เอ้ยวันนี้ค่ะ วันนี้มาเจอที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ บรรยากาศตัวต่อตัวเลยค่ะ คนแฟนแฟนคลับเขาไปเบิ่งหนังเบิดล่ะค่ะ แต่ว่าเหลือแต่เฮานี่แหละ มาเบิ่งวันนี้เต็มอิ่มค่ะ ทุกคนมีวันนี้ วันนี้แม่บัวมาเจอใกล้ๆเลยค่ะ ดูพี่เบลก็มา พี่เบลก็มาน้องอุ๋งอิ๋งก็มาค่ะ แล้วก็มีพี่อ๋อมแอม แล้วก็มีพี่ตุ่มตามด้วยนะคะ มาสัมผัสใกล้ๆเลยค่ะ ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ แฟชั่นไอแลนด์พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งค่ะไปเบิ่งนะค่ะเด้อ รับรองว่าคุ้มมากค่ะ คุ้มหลายพี่น้อง พี่ตุมตามก็มาถ่ายรูปกับแฟนคลับด้วยค่ะ อ๋อพี่ค่ะ เอ็นดูหลายพี่น้อง เออค่ะ บรรยากาศวันนี้ผู้ใดผู้ใดบ่ได้มาเสียใจนำเด้อค่ะ เด้อแม่บัวมาเห็นใกล้ๆตัวต่อตัวเลยค่ะ น่ารักมากแต่ละคนค่ะ บรรยากาศที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิงได้เด้อค่ะ เด้อผู้ใดอยู่ใกล้โรงใดก็ไปเบิงได้ทั่วประเทศค่ะ เอส เอฟ Cinema แล้วก็ Major Cineplex นะคะ ทั่วประเทศค่ะอ่ะ <laughs> อ่ะอนนท์ทำคลิปเหรอ <laughs> เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ บรรยากาศน่ารักมากค่ะ เก็บภาพไว้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอใกล้ๆอย่างนี้นะคะ หลาไปตาหักไปตาแพงหลายค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหนาโรงภาพยนตร์เมเจอร์แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ค่ะ <laughs> อืม ได้ของฝากสดใจแล้วพี่น้อง มื้อนี้ดื่มด่ำเต็มที่พี่น้องคะดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ได้เบิ่งอีหล่าใกล้ๆอยู่นำอีหล่าใกล้ๆเนาะค่ะเนาะเฮาไปบางกะปิมื้อนั้นบ่ใกล้ปานนี้เด้อค่ะบ่ได้เข้าใกล้ปานนี้เด้อค่ะ เด้อคนหลายคักพี่น้อง วันนี้เป็นบรรยากาศน่ารักมากค่ะ คุณแม่แฟนคลับมาหาอีหล่าบรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะ อืมจังใดผู้ใดก็อย่าอิจฉาแม่บัวเด้อมื้อนี้เด้อค่ะ บ๊ายบาย กลับกลับแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อลูกสาวเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับอีหล่าแป๊บเดียวก็ดีใจค่ะมื้อนี้แม่บัวมาพ้อลูกสาว น้องอุ๋งอิ๋งมาพบกับทีมคายอ้อนะคะ พี่น้องค่ะจังใดกะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เด้อคลิปนี้กะฝากช่องชัยเดอะบัว JO2 Official ด้วยนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งอะไปเบิ่งหนังคายอ้อเด้อค่ะ เด้อม่วนๆค่ะ